ครับมื้อนี้มี รถเขาไม้นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ งามๆเลยครับ พร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ปั๊มดี ครับ สีเดิมนะครับ เฟอร์นิเจอร์ครบเลยครับเกียร์ว่าในแปลงเด้อ เกียร์เดิมๆมีครบหมดครับฝาคงฝาขอบ รถสวยครับยางกะพอได้ เครื่องดีครับบ่ไอบ่ดัน เล่มปีหาสองครับ ครับ รถบ่ผุบ่เหลือง ครับ ผู้ใดหาใช้งานฝ่าวมาเบิ่งเอาเด้อครับ ครับสวยๆเลย สีเดิมครับสีเดิมทั้งคันครับ เกียร์เดิมครับยังไม่ได้แปลง รถผึ่งมาถึงบ้านครับ เป็นรถไฮด้วยครับ อุปกรณ์สามชิ้นตราช้าง ดันหน้าผานหลังคาด ครับท้ายแห้งๆเลยครับ ผานกะพอได้ครับ ใช้งานได้อยู่ปีหนึ่ง ครับ สวยครับเอาไปใช้งานบ่ผิดหวังครับ เอาไปต่อก็มีกำไร สนใจทักมาเลยครับ โทรมาก็ได้ บ่ผุเลยครับบ่มีหม่องผุครับ ไฟหน้า อยู่ครบครับ สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์หกแปด ศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์หกแปด ทักแชทมาก็ได้ครับ ผู้ใดหาอยู่เฝ้าเฝ้าครับราคาถึกๆ